สวัสดีค่ะวันนี้โบเล่นเกมที่ชื่อว่า Dusty Trip นะคะ วันนี้โบจะทำให้สำเร็จแต่มันเข้าไปไม่ได้ทุกคนเข้าไปได้นะทุกคน เราเพื่อนก่อนเพื่อนมาเร็วนะเพื่อนมาเร็ว มา เอ้าเพื่อนออก หนึ่งนั่นคนเดียวมั้ง โอ้ไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้โอ้พัตเตอร์ พัตเตอร์ <laughs> Dusty Trip ก็ยังไม่มีเบนเลยนะพัตเตอร์ แล้วนายเล่นได้เปล่าเนี่ยเมื่อวานก็เล่นเป็นแพ้ เอาหาเรื่องมากิน เอาตายไป นี่ดูมาในพัตเตอร์ เครื่องช้าหน่อยนะ เครื่องคนนั้นช้าหน่อย นี่ฮีพัตเตอร์มาเร็ว มาอยู่มา พัตเตอร์เข้ามาตรงนี้ดิ เราเล่นกันสองคนพอละ สองพอ พัตเตอร์นี่ โอเคสองคนเย้แบนนะพัตเตอร์แบนนะเย้ ไปแล้วทุกคน กำหนด Dusty Trip กำลังมาแล้ว รถกระบะ <laughs> นี่ มันรถ F1 นี่ พอตเตอร์โอ้โหมันเหยียบหัวเราทำไมเนี่ยพอตเตอร์เหยียบหัวเราทำไมเนี่ย พอตเตอร์ เอ้า โอ้โหคว่ำเนี่ย งำ กินก่อน ดีนะเนี่ย เมื่อวานก็ไม่รอด เดี๋ยว ประตูสิไม่ขัดรถ ขอขัดแป๊บ ขัดรถก่อน กดค้างถู ถู ถู ได้เปล่าเนี่ยได้ พัตเตอร์เร็ว เสร็จแล้ว คนอื่นต้องเอาอาหารก่อนไม่งั้นเราได้หิว บัมบัมบัม นี่ กินก่อนไม่ไหวแล้ว เบอร์เกอร์ ไปให้พัตเตอร์ดีกว่า เตอร์มีเบอร์เกอร์เหรอ แอมเบอร์เกอร์อะไรสักอย่าง ยัดไปเลย พัตเตอร์ชอบล้อมันแปะอย่างเดียวไม่ชอบอะไรมันแปะเนาะ ปัก แล้วมันแปะยังไงเนี่ยโอ้ แปะ แปะแปะ นี่เอ้ยอะไรอะอะไรอะไว้แป๊บไม่มี แปะขอแปะหน่อยโอ้ยหม้อน้ำหม้อน้ำพัตเตอร์ใส่หม้อน้ำ หม้อน้ำ หม้อน้ำเขี่ยเลยเขี่ยเลยใส่หม้อน้ำ ใส่หม้อน้ำ หม้อน้ำใส่ก็เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำ ปั๊บ ได้แล้วเครื่องกรองน้ำต่อไปก็ เมื่อกี้ที่เขียบเมื่อกี้ต่อไปก็แปะตรงนี้ จึ๊บ ปิดตรงไหน จึ๊บ แปะ แปะ ได้แล้ว ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ วิ่ง แปะ โอ้เติม เติมให้เต็มนะพัตเตอร์ ตึ๊บ โอเคพอละพอละพอละ ปิดประตูด้วย ปิดประตูสิ เราให้ได้ปิดปะเนี่ย ปิดจุดโอเค รอเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ ยังขับไม่ได้แล้วต้องเอาอันนี้มาปิด โป๊ะ โป๊ะไม่ โป๊ะโป๊ะขอโป๊ะหน่อยโป๊ะเอ้าด้านขวา โป๊ะโป๊ะขอโป๊ะหน่อย โป๊ะ โป๊ะ เอ้า พอตาโป๊ะให้หน่อยอย่าโป๊ะตรงนี้ดิโป๊ะตรงนั้น โป๊ะตัวอื่น โป๊ะก่อนขอโป๊ะนี้ก่อน เย่เสร็จแล้วโป๊ะ พอเตอร์ขอขับหน่อย พอเตอร์ ไปด้วย ขอแปะก่อนแปะ จึ๊บ พอเตอร์แป๊บนึง เอ้า แปะ นายเดี๋ยวเราขับเองพอเตอร์ เดี๋ยวขับเอง เฮ้ยจะขับทำไมเนี่ย ปิดประตูด้วย เดี๋ยวหิวข้าวเนี่ยโอ้ย พอเตอร์แบก ไปได้ ไปเลย ไปสิ ไป ไปสิโอ้โห ขับไงขับไปนู่นเนี่ย ไม่ขับไปไหนพอต้าขับเร็วๆสิ ขับช้าจัง ไปทางขวาเอ้ยไปทางมันเลี้ยวดีมาก ดีมาก มีอะไรกินเนี่ย เฮ้ยรอขับรถก่อน ขับรถดิพัตเตอร์อย่าเลี้ยวเฮ้ยอย่าเลี้ยวเดี๋ยวกับมาพี่ เออดีมาก พัตเตอร์เบรกมือนะเบรกมือนะเบรกมือนะ เบิ่มแรงนะแรงอะ โอ้ สิบแป๊ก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 เลย ทุกคนฟังนะ แป๊กแป๊กแป๊ก เอาพัตเตอร์ พัตเตอร์ พัตเตอร์มันนี่สิออกรถทำไมเหรอ พัตเตอร์หน้าเบอร์เลยดูหน้าเบอร์ดูคุณหน้าเบอร์ คุณหน้าเบอร์ พัตเตอร์ไม่ชอบออกรถเนี่ย เราขับเองมา ขับไปให้มันบ้า คิดได้แหละ เฮ้ย ทำไมเดี๋ยว ใช่ใช่ พัตเตอร์ยันหน้าเลยไปนั่ง ไปนะไปนะ ขึ้นมา ขึ้นมาสิวะ ขึ้น ขึ้น เออ ปิดตู้ด้วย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 เออ ขับเองก็ดีนะ ขับเร็วกว่าพัตเตอร์อีก ไปนะซิ่งนะซิ่งนะ เย็น ซิ่งเร็วกว่าพัตเตอร์อีก รีบไป เฮ้ย ใครออก ตัวไม่ดีปะเนี่ย เฮ้ยใครเปิดประตูเนี่ย โอ้ยเปิดประตูทำไมไม่รู้เฮ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย ขับรถไปบิว เพราะแต่ไม่เคยขับรถเป็นเลยนะเราขับเองก็ได้ ไป go let's go วูดนูดนูด ตูดตูดตูดโอ้ ปัตตาด้วย รอด้วย รอด้วย พัตตา รอด้วยนี่ รอด้วย ว้ายไม่รอเลย สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย